กลับที่รักทุกท่านค่ะตอนนี้สาวดำพารวยก็มาถึง ทางแยกที่จะเลี้ยวไปวัด ที่จะเลี้ยวไปที่นัดหมายที่วัดเทพชัยมงคลนะคะที่ มณี channel ลูกมณี channel ลูก ละออง channel ทิศพันธ์นะคะนี่โรงเรียน สตรีวิทยา สมาคมโรงเรียนสตรีวิทยาสมาคมนะคะเราต้องเลี้ยวซ้ายอยู่เนาะวันนี้เนาะ ใช่ไหมเนี่ย ต้องเลี้ยวซ้าย นะคะ สาวดำคิดว่าน่าจะใช่นะแม่นว่าล่ะ <laughs> เป็นนะคะ อาจจะใช่แล้วนี่เห็นธงแล้วเนี่ยเนาะ เห็นธงวัดแล้วเนี่ย นะคะ สาวดำก็ไม่รู้ว่าเข้ามากันหรือยังนะคะเรานัดกันว่าให้มาเจอกันที่วัด เทพชัยมงคลนะคะคือที่วัดแม่ผีเรือล่มนะคะ ใช่ไหมเนี่ย เห็นว่ามัน วันนี้สาวดำก็มาอีกทางหนึ่งนะคะเพราะมันเข้าได้หลายทางนะคะสาวดำก็ โอ้แต่นี่ก็ปลูกมันกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปลูกมันกันเป็นป่าเลย นะคะ โอ้ปลูกมันกันเนาะ อ้าวใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมอยู่ซ้ายมือนะคะ เนี่ยนะคะทางเข้าวัดเนี่ยนะคะ วัดเทพชัยมงคลนะคะบ้านขยองหมู่5ตำบลตาตูมอำเภอสังขะ จังหวัด สุรินทร์นะคะนี่สาวดำก็จะเลี้ยว ซ้ายลงไปนะคะนี่คือวัดเทพเทียนชัยบ้านขยองหมู่5ตำบลตาตูมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ สงสัยจะรอกันมีใครมาหรือยังก็ไม่ทราบนะคะ สาวดำก็มาตามนัดหมายนะคะเพื่อที่จะ ไปที่เนิน400กันนะคะ วันนี้ ขอโชคขอลาภมาฝาก แฟนคลับนะคะ ส่วน ลูกมณีก็จัดขันห้าจัดดอกไม้ธูปเทียนอยู่นะคะไม่ทราบว่ามานี่หรือยัง มาหรือยังเห็นรถนะคะท่านผู้ชม เจดีย์ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เขามากันหรือยังเนี่ย <laughs> นะคะเห็นรถปิกอัพจอดอยู่นี่แต่ไม่ใช่รถของละออง channel นะคะเป็นรถของใครก็ไม่ทราบ นะคะ อ๋อน่าจะยังไม่มีใครมานะเนี่ยเนาะ ใครนั่งอยู่นู่นแล้ว น้องมณีหรือเปล่า <laughs> ลูกมณีหรือเปล่าเดี๋ยวสาวดำไป ก่อนนะคะโต้รอแม่อยู่นี่เลย เดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มา มีใครมาหรือยัง <laughs> เอ้าลูกละอองจ้าเจอสวัสดีค่ะค่ะเจอลูกสาวแล้วนะคะลูกละอองนะคะเอ้าโน่นใครเอ่ยรอ สวัสดีจ้าเจอแล้วนะคะทิศพันธ์ <laughs> ทิศพันธ์ channel นะคะ แล้วก็เหลือลูกมณี ลูกมณีมายัง
ยังค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> เมื่อกี้คุณแม่ก็ไลฟ์สดมาอยู่บอกอยู่ว่าจะสงสัยทิศพันธ์กับลูกละออง channel กับลูกมณีรออยู่นี่แล้ว <laughs> โทรไปหาแล้วบอกว่ากำลังทำขันห้า ทำขันห้ามาอยู่ แล้ว ลองโทรไปที่ลูกว่าเขาจะมาได้ยังมันลูกมณีน่ะ ค่ะ <laughs> หลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อก็อยู่แล้วเดี๋ยวการนมัสการหลวงพ่อกัน <laughs> จะ
ไปหลงทางที่ไหนเมื่อวาน
ค่ะโอ้ยขับรถเพลินพอไปได้พอไปนั่นเอ้าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยวะ <laughs> กราบหลวงพ่อก่อน
เจอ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  ไปนอนที่ไหนเมื่อคืน
นอนที่
เชิญ
รีสอร์ทรีนอนที่มารวยรีสอร์ทค่ะ ห้องกว้างขวางดีสะอาดสะอ้านดี
นอนไปถึงไหนที่หลงทาง
<laughs> เออ เลยไปลงไปถามเขาที่ปั๊มเขาบอกว่า อยู่ในอำเภอ ออกจากอำเภอปราสาทไปแล้ว
ไปทางนู้นน่ะ
<laughs> จ้าไม่รู้ปะขับรถไปก็ พูดคุยเพลินไปก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองไปถึงไหน <laughs> พอไปรู้อีกทีเอ้า มาถึงไหนแล้วเนี่ยก็เลยโทรมาหาหลวงพ่อ <laughs> บอกลูกจะนัดกันว่าจะไปนู่นค่ะไปที่
ไปเนิน
เนิน400ค่ะ พ่อฝันอะไรหรือเปล่าเมื่อคืน
ไม่ได้ฝันอะไรฝัน
น้องสแลมาไหม
ไม่มาวันพระนี่
อ๋อ
จะมาวันพระ
จะวันพระก่อนมีอีกไหมในวันที่เท่าไหร่คะหลวงพ่อ
ที่12 13
อ๋อเนี่ยก็จะมาเนาะหลวงพ่อเนาะ แล้วก็โทรมาหาหลวงพ่ออีกเนาะ
12 13
จ้า ค่ะ <laughs> ค่ะเลยขอลูกขอตัวจะไปนั่นอ้าวมาแล้วนะคุณแม่นั่นเดี๋ยวสวัสดีค่ะ และคุณแม่ไลฟ์สดบอกแฟนคลับอยู่ว่านัด ทิศพันธ์ channel เจ้าของช่อง ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ลูกของช่องมณี channel
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ <laughs>
สาวดำพารวย
ค่ะ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็พี่เย็นจิตเนาะ
ค่ะพี่จิตพรทีวีค่ะก็มาพบกับมาเจอกันหมดทุกคนแล้วพร้อมนัดหมายแล้วเนาะ
ครับ
เราก็จะได้เดินทางไปที่เนิน400เนาะ
ครับ ครับวันนี้เราไปขอโชคขอลาภขอพรซึ่งเนิน400เนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่
ศักดิ์สิทธิ์มากเนาะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะไปขอพรได้ คือปกติเราจะไปขอพรหลายอย่างแต่วันนี้เราจะขอแค่อย่างเดียว
จ้า ขออย่างเดียว
ถ้าขอหลายอย่างปุ๊บเนี่ยท่านไม่รู้จะให้อันไหนดีก่อน
ใช่ขออย่างเดียวที่ 16
ขออย่างเดียวนะครับ
นะขออย่างเดียว
ขออย่างเดียวที่16พอนะครับ
อ๋อโอเค
จะไปขอเยอะไม่ได้ครับเราจะไปขออย่างเดียวเนาะ
ไป <laughs> จะขออย่างเดียว
ครับผม
นะคะ
อาทิตย์
อ๋อพอดีจะถามพอดีเลยเวลาเราถ่ายอย่างนี้ทีนี้เราจะกลับมาเป็นถ่าย เห็นตัวเองเราจะต้องไปแตะตัวไหนที่โดยไม่ต้องตัดต่อนะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวต้องถามทิศพันธ์นะคะจะแตะให้หน้ากล้องมันกลับมาหาเราเลยโดยที่เราไม่ต้องตัดต่อนะ
ตัวนี้หรือเปล่าพี่ลองดูไม่ใช่ลองพี่เราเกะดูน่าจะใช่นี่ฮะข้างหลังเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันไม่ถ้ารอมา ตัวกลมๆนี่เหรอ
ครับ ผมเป็นถ่ายภาพหมดเลยนะ
จ้า
ไม่ใช่
ถ้าเป็นตัวนั้นก็จะเป็นหยุด
หยุด
เนี่ย ค่ะ
นั่นหยุด
ที่เราจะแตะหน้ากล้องให้มันกลับมาหาเราเลย ของที่พันทำได้ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะพี่ปกติมันจะมีตัวหยุด
เอาเนี่ย
มีตั้งค่าหรือเปล่าแต่ปกตินี่เตะถ่าย นี่เป็นการถ่าย
ให้กลับ กลับ
เดี๋ยวถ้าผมขอดูของผมหน่อย ผมไม่เคยแต่ว่าเวลาไลฟ์สดมันจะโชว์ให้แต่ว่าเวลาเราถ่าย
จ้ะ
แต่เราหยุดเวลาหยุดปุ๊บแล้วกลับมาได้ไหมพี่ลองเตะหยุดก่อนมันจะมีอะไรเปลี่ยนไหมแสดงว่าไม่ได้
แสดงว่าไม่ได้เนาะเดี๋ยวไปหาลูกนั่นก่อนนะ จะได้ ไปเราก็จะเตรียมไปกันแล้วใช่ไหม ไป ค่ะ <laughs> หลวงพ่อไม่เหงาแล้ววันเนี้ย <laughs> มีหลายคน <laughs> หลวงพ่อไม่เหงาแล้ววันเนี้ย <laughs> ลูกเตรียมขันห้ามาแล้วใช่ไหมลูก
เตรียมแล้วค่ะ
จ้ะ แฟนคลับที่รักขาตอนนี้ก็พร้อมกันหมดทุกคนแล้วนะคะลูกมณี channel นะคะช่องมณี channel ก็พร้อมแล้วช่องละออง channel ก็พร้อมแล้วช่องทิศพันธ์ channel ก็พร้อมแล้วอ่ะ
พร้อมเดินทางพร้อมลุยค่ะ
อ๋อแต่งตัวนะคะลูกสาวแต่งสวยก่อนนะคะ ลูกสาวแต่งสวย
สวยหรอ คุณแม่สวย
คุณแม่สวยอีกแล้วคุณแม่นะเอากลับไปทางไหนลูกเอาถ่ายลูกถ่ายที่
ค่ะใครทำยังไงคะไอ้ตัวนี้อันนึงแหละสติ
ถ่ายข้างถ่าย นี่ เอามานี่มานี่เอาไม่เห็นเรา
เห็นอยู่จะถ่ายเลยเดี๋ยวหนูจะ
เออ เออ
กล้องหลังค่ะคุณแม่
อ่ะ เอาลูกวิ่งมาจับให้คุณแม่สิ ไอ้คุณแม่จะถ่ายกับลูกเราออกก่อน
อ๋อจะตาย
อ่ะจับให้คุณ
อ๋อจ้ะจ้ะ
อยากจะบังกล้องไหนแล้วนี่มาถามอ่ะ
จ้ะ
ลูกถอยไปนู่นอ่ะ มา ถ่ายกับลูกสาว
ถ่ายรูปยังไม่เสร็จเลย
อันนี้คือวิดีโอเนาะ
วิดีโอจ้ะตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะคะแฟนคลับค่ะตอนนี้สาวดำก็ยืนอยู่กับลูกสาวนะคะช่องละออง
ค่ะ ค่ะสวยค่ะสวย
channel นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่ชัดเจนนะคะทีนี้มาสาวดำใครจะถ่าย <laughs> เอาสักสามคนอ๋อมานี่มานี่
ช่อง ชัดมากเลยค่ะชัดมากเลยกล้อง
มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่มานี่ นี่นะคะตอนนี้เห็นทั้งสามคนแล้วนะคะเห็นไหมคะอย่าบอกนะว่าเห็นครึ่งตัว <laughs> เห็นครึ่งหน้าแล้วเปล่า ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ ศาล เรียกศาลหรือเรียกอะไรบ้าน <laughs> เรียกศาล
ศาลเจ้าแม่เรือล่มค่ะ
ศาลเจ้าแม่เรือล่มนะคะเราทั้งสามคนเป็นครั้งแรกที่มาถ่ายร่วมกันอยู่ตรงนี้อาจจะได้โชคตรงนี้เนาะ
จ้า
ค่ะอาจจะได้โชคนะพี่เนาะเพราะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ลงเรียกพี่อยู่เรื่อยเลยนะคะ
<laughs> ลงเรียกแต่พี่อะ
จ้า
ลงเรียกพี่อยู่เรื่อยเลย
คุณแม่ยังไม่แก่เนาะ
คุณแม่ยังสวย
คุณแม่ยังสาว
ค่ะเห็นหรือเปล่าคะเพราะว่าจับกล้องไป
จ้า
คงเห็นแล้วค่ะคงเห็นแล้วล่ะค่ะ
ทางนู้น นะก็ไม่รู้ว่ากล้องหันไปทางไหนแล้วนะ โอเคค่ะเหลือที่พันคุณหล่อยังนั่งอยู่ตรงนู้นอยู่นะคะ
ค่ะ
ไปที่ชัดเจนแล้วเนาะ โอเคให้ลูกสาวแต่งสวยพอแล้วลูก
จ้ะ
<laughs> สวยแล้ว
เป็นไงความมาแต่
เป็นยังไง
<laughs> อ้าวแล้วคนหล่อยืนอยู่ตรงโน้นนะคะคนหล่อ
เฮ้ย
ค่ะ
ไปคำพ่อเราเลย
<laughs>
ไปคำ